mam pam anang nam khantu saha ave ratanakayate ca saha upekam anantara kiminatam ghatakajjinon varu tirisataram evakme dikam punam sipameva sattu saha มนิชรถรัสุยัตถะรววสุวนาสตุมาและขอบุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้าัทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ภะิวัตาก ควาพจะหมดให้กับท่านที่มาร่วมงานที่ด้านล่างน,นะครับครับสําหรับในการประกอบพิธีขึ้นรถวระคุณท่านด้วยนะครับเจ้าหน้านนนที่มูลนิธิการบำเพ็ญกุศลเฉลิมฉลองครบรอบ26ปีพิธี